อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่นอ่ะคลิปนี้ลูกค้าขอมาเยอะมากวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ harley อ่ะคลิปนี้เราก็เลยจะมาทำมาบอกวิธีวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ harley อ่ะ harley เปลี่ยนวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ harley เหมือนกันหมดแต่แตกต่างกันที่ตรงตำแหน่งตรงตำแหน่ง แต่วันนี้เราจะใช้ Sportster เป็นตัวอย่างว่าใครจะเปลี่ยนแบต Sportster ต้องทำยังไงบ้างอ่ะมาไปกันไวๆเลยไปกันไวๆเลย แล้วท้ายคลิปเราจะมี อ่า ความรู้ดีๆ วิธีเทคนิคดีๆสำหรับการดูแลแบตเตอรี่ อ่ะการเปลี่ยนแบตเตอรี่เริ่มต้นโดย เริ่มต้น ขั้นตอนแรกเดินมาถอดฝาข้างถอดฝาข้างแบตเปิดออกปั๊บวางแล้วเราจะเจอตัวนี้แล้วพอเปิดฝาออกเสร็จปุ๊บเราเปิดสวิตช์ on ปั๊บให้รถทำงาน อ่าให้รถทำงานเลยอ่าแล้วก็มันจะมีกล่องฟิวส์ถ้าเป็นรถปีใหม่กล่องฟิวส์อยู่นี้ถ้าเป็นปีปีสิบสามลงกล่องฟิวส์มันจะอยู่ข้างแบตเราเปิดมาเลยเอาแกะออกมาเปิดฝากล่องฟิวส์มาปุ๊บเราจะเจอฟิวส์ตัวใหญ่แกะออกได้เลยในขณะที่รถเปิด on อยู่แกะออกได้เลย ไม่ต้องกังวลแกะออกได้เลยปั๊บเพื่อไม่ให้การขโมยทำงานพอเราแกะฝาแบตอ่าแกะฟิวส์ออกเสร็จปุ๊บเราปิด on ปิด on ไปปุ๊บอ่าแล้วเราก็มาเปิดเบาะ อ่าเปิดเบาะเสร็จปั๊บเราก็จะเจอแบตเตอรี่ที่อยู่ใต้เบาะ เราก็ไขขั้วนอกก่อน ไขขั้วนอก อ่าจริงๆไขขั้วนอกขั้วในก็ได้แต่เราจะบอกวิธีไขขั้วนอกก่อนพอไขขั้วนอกเสร็จเราก็มาไขขั้วในออกอ่าพอไขขั้วในเสร็จปุ๊บเราก็มาไข ที่รัดแบต ออกพอไขที่รัดแบตออกปุ๊บเอาแบตเก่าออกเอาแบตใหม่ใส่พอแบตใหม่ใส่ปุ๊บใส่สายล็อกแบตไขน็อตให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มา ไขขั้วแบตใน อ่าก็เหมือนกันจะไขในหรือนอกก่อนก็ได้แต่เราจะแนะนำให้ไขขั้วในไขขั้วในเสร็จก็มาไขขั้วนอกพอไขขั้วนอกเสร็จก็ อ่า ใส่ฟิวส์ ปิดฝา เข้าที่อ่าพอใส่ฟิวส์ปุ๊บนะมันจะกระพริบแล้วเราก็ลองเปิด on อ่ารถติดแล้วก็ปิด off ไปปกติแล้วก็ ใส่เบาะใส่เบาะเสร็จก็เอาฝาปิด ฝาปิดเสร็จปุ๊บเปิด on กดสตาร์ทดูตึมติดทุกอย่างจบโอเคอ่าแค่นี้วิธีการเปลี่ยนง่ายๆแค่นี้ถ้าเป็น Street Bob Street Bob เอ็ม แปด twin คง twin cam อะไรเปลี่ยนเหมือนกับวิธีการวิธีการแบบนี้หมดแต่เพียงแค่ตำแหน่ง ไปหากันเอาเองไปหาตำแหน่งกันเอาเองแต่วิธีการเปลี่ยนแบบนี้เหมือนกันหมดทำไมเราต้องเปิด on แล้วถอดฟิวส์ทำไมเราต้องเปิด on แล้วถอดฟิวส์ถ้าเป็นรถปีใหม่มันมีการขโมยในเวลาที่รถปิด off อยู่กันกับกันขโมยมันทำงานถ้าเราเดินไปถอดฟิวส์เลยเนี่ยกันขโมยมันร้องอ่ากันขโมยมันจะร้องแต่ถ้าเราเปิด on ปั๊บ รถเปิด on ปุ๊บกล่อง อี ที เอ็ม ทำงานปั๊บกันขโมยมันจะหยุดการทำงานทันทีอัตโนมัติแล้วเรามาถอดฟิวส์เนี่ยกันขโมยมันก็จะไม่ร้องเพราะว่ารถมันทำงานแล้วมันก็จะเหมือนกับว่ารถฟิวส์ขาดเฉยๆกันขโมยก็ไม่ร้องแค่นั้นเอง วิธีเทคนิคกันแค่นี้เองอันนี้คือวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับคนที่อยากจะไปเปลี่ยนเองอ่าสำหรับคนที่อยากจะไปเปลี่ยนเองทำตาม ขั้นตอนนี้เปลี่ยนได้ทุกคนแน่นอนเปลี่ยนได้ทุกคนแน่นอนอ่า ขั้นตอนการเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็จบไปอ่าคราวนี้เราจะมาบอก เทคนิควิธี ดูแลแบตเตอรี่ แบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบคน ไม่อยากดูแล น่ะงงใช่ไหมแบบคนไม่อยากดูแลวิธีดูแลแบตเตอรี่แบบคนไม่อยากดูแลงงไหม วิธีดูแลแบตเตอรี่สำหรับสายจอดสายไม่ขี่ไม่ขี่เลยแต่จอดอย่างเดียวนานๆขี่ทีอะไรก็ว่ากันไปอ่า ถ้าไม่ถอดฟิวส์นะอันนี้เอากรณีไม่ถอดฟิวส์นะถ้ารถปกติคุณจอดหนึ่งอาทิตย์ อ่าหนึ่งอาทิตย์อ่าเราจะแนะนำว่าทุกๆอาทิตย์หนึ่งหนึ่งวันสมมุติว่าคุณคุณทำงานจันทร์ถึงเสาร์ ไม่มีเวลาขี่เลยวันอาทิตย์กลับมาอยู่บ้านก็มานั่งกินกาแฟ อ่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้งอาทิตย์ละหนึ่งครั้งคุณเอาเครื่องชาร์จแบต harley ที่เขาแถมมานะอันนี้เราอ้างอิงอ่าเราเอาตัวอย่างก็คือเครื่องชาร์จแบต harley ที่เขาแถมมาที่มากับรถเลยอ่าเสียบชาร์จ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งครั้งละ สามชั่วโมง พอเต็มไม่เต็มช่างหัวแม่งมัน ไม่ต้องรอให้มันเต็มจนตัดช่างหัวแม่งมันอาทิตย์ละหนึ่งครั้งครั้งละสามชั่วโมงพอ อ่าแต่ถ้าคุณชาร์จสองอาทิตย์ครั้งก็ครั้งละสี่ชั่วโมงพออ่าเพราะอะไรทำไมเราถึงบอกบอกแบบนั้นอ่าหรือจะเป็นเดือนเดือนละครั้งก็ได้ถ้าเดือนละครั้งก็ ถ้าถ้าเดือนหนึ่งชาร์จครั้งหนึ่งก็ชาร์จประมาณห้าถึงหกชั่วโมงพอเต็มไม่เต็มช่างหัวมันไม่ต้องสนใจว่ามันจะเต็มไม่เต็ม อ่าเพราะอะไรเพราะว่าแบตเตอรี่ถ้ามันเป็นแบตใหม่อ่าถ้ามันแบตมันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนที่เราจอดถ้ามันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งอาทิตย์แบตเตอรี่มันจะถูกใช้งาน ไปทีละหน่อยโดยสัญญาณการขโมยอาทิตย์หนึ่งมันก็จะหมดหายไปประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่า ผมถึงบอกว่าทุกอ่าอาทิตย์ละครั้งเวลาชาร์จประมาณสามชั่วโมงพอเพราะว่าถ้าถ้าสมมติว่าแบตเตอรี่จากร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งอาทิตย์หายไปสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าสมมติเอาเอาหายไปสิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณชาร์จสามชั่วโมงใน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 เครื่องชาร์จของ harley เนี่ยมันเพียงพอมันเพียงพอแต่ถ้าคุณตะบี้ตะบันชาร์จทั้งวี่ทั้งวันชาร์จทั้งวันทั้งคืนชาร์จทีห้าหกชั่วโมงชาร์จแม่งแล้วชาร์จแล้วชาร์จเสียบแม่งทิ้งเลยเสียบทิ้งเลย แบตไม่ระเบิดบ้านไฟไหม้ก็บุญหัวแล้วผมบอกเลยนะแบตไม่ระเบิดบ้านไฟไหม้ก็บุญหัวแล้ว ต่อให้เครื่องชาร์จแบตมันมีระบบตัดก็ตาม อ่ะต่อให้เขาบอกว่าเครื่องผมมีระบบตัดก็ตาม อ่ะเครื่องที่ศูนย์ harley บอกเครื่องมันมีระบบตัดอัตโนมัติมันก็ไม่ควรชาร์จทิ้งไว้เพราะว่าอะไรต่อให้มันตัดปุ๊บมันก็จะยังมีกระแสไฟไหลเอื่อยๆเข้าแบตเตอรี่อยู่ตลอดเวลาอ่าแต่มันจะเข้าไม่เยอะเหมือนตอนที่แบตเตอรี่อ่อนแล้วมันจะอัดไฟชาร์จแต่พอเต็มปุ๊บมันก็จะหยุดแต่มันก็จะมีกระแสไฟเอื่อยๆถ้าคุณชาร์จทั้งวันทั้งคืนนะผมบอกเลย ปีนึงห้าลูกก็ไม่พอ แบตเตอรี่เปลี่ยนห้าลูกก็ไม่พอผมบอกเลยแบตเตอรี่เปลี่ยนห้าลูกก็ไม่พอแบตเตอรี่เป็นอะไรที่อึดมากผมบอกเลย เคยสังเกตไหมว่าทำไมแท็กซี่รถยนต์รถยนต์คุณรถยนต์ตัวคุณเองก็ได้อ่าที่คุณใช้งานอยู่ อ่ารถยนต์ตัวคุณเองถามหน่อยคุณเคยชาร์จแบตเตอรี่ไหมคุณขับไปทำงานทุกวันคุณเคยชาร์จแบตเตอรี่ไหม แทบจะไม่ต้องชาร์จเลยรถผมอะรถรถเบนซ์ผมอะสามปีแล้วแบตเตอรี่ลูกผมไม่เคยไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเสียบชาร์จแบตเตอรี่เลยไม่เคยเป็นอะไรเลยแต่ขับทุกวัน รถที่ขับทุกวันแบตเตอรี่จะเสื่อมน้อยกว่ารถที่จอด อ่ารถที่ขับทุกวันจะเสื่อมน้อยแบตเตอรี่จะเสื่อมน้อยกว่ารถที่จอดเพราะอะไรเพราะแบตเตอรี่ทำงานทุกวันมีใช้ออกและชาร์จเข้ามีใช้ออกและชาร์จเข้าแต่แบตเตอรี่รถที่จอด มีแต่ใช้ออกไม่มีชาร์จเข้ามีแต่ใช้ออกไม่มีชาร์จเข้าเพราะการขโมยมันกินอ่าชาร์จเข้าก็คุณก็ตะบี้ตะบันชาร์จมันก็เสื่อมแล้วคุณก็มาบ่นว่าโอ้ทำไมแบตไม่ดีเลยแบตนู่นนี่นั่นแบตจริงๆดีแทบทุกยี่ห้อแหละอ่าแต่แค่ว่าคุณไม่รู้วิธีการรักษามันเอง ส่วนใครอ่าที่คิดว่า ไม่อยากชาร์จหรืออะไรก็แล้วแต่ เวลาคุณจอดคุณทำแบบนี้เลยคุณเปิดมาเปิดสวิตช์ on ถอดฟิวส์ถอดฟิวส์ออกเลยถอดฟิวส์ออกแล้วก็เอาฟิวส์อะใส่ถุงเหน็บไว้บนฝาแบตนี่อย่าเอาไปเก็บในบ้าน ผมบอกเลยนะอย่าเอาไปเก็บในบ้านเวลาขี่คุณก็มาเปิดฝาข้างเอาฟิวส์มาเสียบ คุณไปได้เลยโดยไม่ต้องชาร์จแบตนะคุณไปได้เลยโดยไม่ต้องชาร์จแบตเพราะว่าเราถอดฟิวส์ตัดการทำงานการขโมยไปแล้วถ้าคุณจอดในบ้านนะอ่าทำได้ไม่เป็นไรเพราะคุณจอดในบ้านแต่ถ้าคุณจอดคอนโดหรือจอดข้างนอกบ้าน ไม่ควรทำเพราะเวลาเดี๋ยวมีปัญหากันมีคนขโมยขโมยกันขโมยไม่ร้องอ่าอ่าแบบนี้สำหรับคนจอดในบ้านถอดฟิวส์ออกได้เลยเดือนหนึ่งสองเดือนคุณจะขี่คุณก็เอาฟิวส์มาเสียบแค่นั้นไปได้เลยจบ อ่า บอกเลยนะอย่านะมันเป็นวิธีที่ผิดมหันต์มากมายโคตรผิดกับการที่เสียบแม่งทั้งวันทั้งคืนอ่ะชาร์จแม่งทั้งวันทั้งคืนอ่ะเออ ผมผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเพราะค่าไฟผมไม่ได้จ่าย ผมไม่ได้เป็นคนที่จ่ายค่าไฟบ้านคุณแต่แค่ผมอยากจะแนะนำเนื่องจากผมเห็นหลายๆคนลูกค้าหลายๆคน ผมแค่แบบว่า ทำไมเขา ไม่มีทักษะทางด้านนี้เราก็เลยอยากจะแนะนำว่าเออ คุณฟังผมนะวิธีมันเป็นแบบนี้แล้วคุณจะมีแบตเตอรี่ที่ใช้ได้ยาวนาน แบตเตอรี่ที่ใช้ได้ยาวนาน หรือถ้าไม่ชาร์จอาทิตย์ละครั้งก็ไปขี่อาทิตย์ละครั้งนะไปขี่อาทิตย์ละครั้งนี่คือวิธีการดูแลแบตเตอรี่แบบง่ายโคตรง่าย ก็สำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เอง อ่าแล้วก็วิธีการดูแลรักษาเทคนิควิธีการดูแลแบตเล็กๆน้อยๆไปลองใช้กันดูเชื่อก็ทำไม่เชื่อ ก็ช่างมันชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านง่ายนิดเดียวนะวัยรุ่น